วันนี้จะมาเก็บตกความรู้จากการแปลธรรมบทห้องเรียนวัดพุทธบูชาค่ะ เป็นเรื่องราวความขัดแย้งเอ่อที่โด่งดังมากเรื่องหนึ่งเลยนะคะ ของภิกษุชาวเมืองโกสัมพี
ครับผม มีบันทึกไว้ในคัมภีร์อรรถกถาธรรมบทเลย
ซึ่งจริง ๆ เรื่องใหญ่โตขนาดนั้น จุดเริ่มต้นมันเล็กนิดเดียวเองนะคะ คือเริ่มจากพระเถระแค่สองรูปเอง รูปหนึ่งคือพระวินัยธรท่านจะเชี่ยวชาญพระวินัย อีกรูปคือพระธรรมกถึกก็เชี่ยวชาญด้านพระธรรม
ใช่เลยครับ เรื่องนี้เป็นเหมือนเอ่อกรณีศึกษาคลาสสิกเลยนะ ที่แบบว่าปัญหาเล็กๆ น้อยๆเนี่ย ถ้าจัดการไม่ดี หรือปล่อยให้ทิฏฐิมานะมันเข้าครอบงำเอ่อมันก็ลามเป็นเรื่องใหญ่เรื่องแตกแยกในหมู่สงฆ์ได้เลย
เหตุการณ์มันเริ่มง่าย ๆ เลยค่ะ คือพระธรรมกถึกท่านเข้าไปในฐานหรือก็คือห้องน้ำนะคะ แล้วบังเอิญเหลือน้ำชำระไว้ในภาชนะนิดหน่อย
อาจจะไม่ได้ตั้งใจหรือไม่ได้สังเกตอะไรแบบนั้น
ใช่ค่ะ แต่พอพระวินัยธรท่านมาเห็นเข้า ท่านก็ทักท้วงเลยว่า เอ๊ะทำแบบนี้มันเป็นอาบัตินะ คือผิดพระวินัย
อ๋อ ครับ อาบัติก็คือความผิดหรือข้อบกพร่องทางวินัย ตรงนี้แหละครับ จุดเริ่มต้นเลย คือมุมมองต่างกัน
ต่างกันยังไงคะ
คือพระธรรมกถึกท่านก็มองว่าท่านไม่ได้เจตนานี่ ไม่ได้ตั้งใจจะเหลือไว้ ไม่น่าจะเป็นอาบัติ แต่พระวินัยธรท่านก็ยึดตามตัวบทเป๊ะๆเลยว่า ก็เห็นอยู่ว่ามีน้ำเหลือ มันก็ต้องเป็นอาบัติสิ
อือฮึก็เลยกลายเป็นเถียงกัน
ใช่ครับ แล้วที่น่าเสียดายคือ มันไม่หยุดแค่นั้น มันลามไปถึงการกล่าวหากัน ว่าอีกฝ่ายไม่รู้จริงบ้างล่ะ ไม่รู้ธรรม ไม่รู้วินัย อีกฝ่ายก็ว่าพูดมุสาพูดโกหก
โอ้ แรงขึ้นเรื่อย ๆ เลยนะคะ
นี่แหละครับ คือแบบพอความยึดมั่นถือมั่นในความคิดตัวเองมันแรง แม้เรื่องเล็กน้อย มันก็เป็นเชื้อไฟได้เลย
แล้วไฟกองเล็กๆ นี่ก็ลามจริงจังเลยค่ะ จากพระแค่สองรูปขยายไปสู่ศิษย์ของแต่ละฝ่ายนะคะ ซึ่งมีฝ่ายละ ห้าร้อย รูป
โอ้โห ห้าร้อย รูปเลยเหรอครับ เยอะมากนะนั่น
ใช่ค่ะ ยังไม่พอลามไปถึงอุบาสก อุบาสิกา ภิกษุณี แล้วในคัมภีร์ยังบอกว่า ลามไปถึงเทวดาถึงพรหมโลกเลย คือแตกเป็นสองฝ่ายชัดเจนมาก
แบ่งฝักแบ่งฝ่ายกันเต็มที่เลย
จนสุดท้ายฝ่ายพระวินัยธรท่านก็ใช้มาตรการทางวินัยลงโทษพระธรรมกถึกด้วยอุเคปนียกรรม
อุกเคปนียกรรม เอ่อ ก็คือการประกาศไม่ให้สงฆ์ร่วมทำสังฆกรรมด้วย เหมือนกับการคว่ำบาตรหรือขับออกจากหมู่นั่นแหละครับ พอเรื่องไปถึงพระพุทธเจ้า พระองค์ก็ส่งส่งโอวาทไปเตือนสตินะครับ ให้สามัคคีกันตั้งสองครั้งแน่ แต่ ก็ไม่สำเร็จ
โห ขนาดพระพุทธเจ้าเตือนก็ยังไม่ฟังกันนะคะ แสดงว่าทิฏฐินี่มันแรงจริง
แรงมากครับ สุดท้ายพระองค์ต้องเสด็จมาด้วยพระองค์เองเลยนะ มาตรัสสอนถึงโทษของการทะเลาะวิวาท แล้วก็ทรงเล่านิทานชาดกประกอบด้วยหลายเรื่องเลย
ๆ มีเรื่องอะไรบ้างคะ พอจะจำได้ไหม
ก็มีเรื่องนางนกและตุกิกา ที่สอนเรื่องผลของการผูกเวร เรื่องนกละจาบที่สอนเรื่องพลังของความสามัคคี แต่ก็นั่นแหละครับ ภิกษุกลุ่มนั้นก็ยังเอ่อไม่ยอมคืนดีกัน
หนักกว่านั้นคือ ทูลขอให้พระองค์เสด็จไปพักผ่อน ไม่ต้องมายุ่งเรื่องของพวกท่าน ประมาณนั้นเลยนะคะ
ใช่ครับ เป็นอะไรที่แบบน่าสลดใจมาก พระพุทธเจ้าท่านก็คงระอาพระทัยอย่างยิ่ง เลยตัดสินพระทัยเอ่อหลีกเร้นไปจำพรรษาที่ป่ารักขิตวัน แถวหมู่บ้านปาริเลยกะ เพียงลำพังเลย
แต่พอไปอยู่ป่าคนเดียวกลับมีเรื่องน่าประทับใจเกิดขึ้นนะคะ มีพญาช้างตัวหนึ่งชื่อปาริเลยกะ เข้ามาดูแลอุปถักษ์พระองค์อย่างดีมาก
ดีเยี่ยมเลยครับ เรียกว่าดูแลไม่ขาดตกบกพร่องเลย ทั้งตักน้ำมาถวาย ต้มน้ำร้อนให้ ถวายผลไม้ป่า แล้วกลางคืนนะ ยังคอยเดินตรวจตราเฝ้ายามให้อีก
โห ฟังแล้วทึ่งเลยค่ะ คือมันน่าคิดนะคะว่าสัตว์เดรัจฉานอย่างช้าง กลับมีความอ่อนโยน มีความเข้าใจ แล้วก็มีศรัทธาในการดูแลพระพุทธเจ้ามากกว่าภิกษุที่เป็นศิษย์แท้ๆเสียอีก
ถูกต้องครับ แล้วไม่ใช่แค่ช้างนะ ยังมีลิงอีกตัวหนึ่ง เห็นช้างทำดีก็อยากทำบ้าง ไปเจอรุงผึ้งร้างมา ก็ข้ามมาถวายพระพุทธเจ้า
อ๋อ มีลิงด้วยเหรอคะ
ครับ แต่ทีแรกพระองค์ไม่รับ ลิงก็ฉลาดนะ กลับไปดู อ๋อ มีตัวอ่อนผึ้งอยู่ข้างใน เลยไปเขี่ยตัวอ่อนออกก่อน แล้วค่อยเอามาถวายใหม่ คราวนี้พระองค์ทรงรับไว้ฉัน
น่ารักจังเลยค่ะลิงตัวนี้
อัถ้าตกลงมาตาย แต่ด้วยจิตที่เลื่อมใสพระพุทธเจ้ามากๆในตอนนั้นนะครับ ก็เลยได้ไปเกิดเป็นเทพบุตรบนสวรรค์ทันทีเลย
ขณะที่ในป่ามีเรื่องดีๆเกิดขึ้น ตัดภาพกลับมาที่เมืองโกสัมพี พวกชาวบ้าน อุบาสกอุบาสิกา พอรู้ว่าพระสงฆ์แตกแยกกันจนพระศาสดาต้องหนีไปอยู่ป่า ก็โกรธมากเลยค่ะ
โกรธสิครับ ใครๆก็รักพระพุทธเจ้านะ
ใช่ค่ะ เขาก็เลยพร้อมใจกันลงโทษพระกลุ่มนั้น ด้วยการไม่ต้อนรับ ไม่ใส่บาตร ไม่ถวายทานอะไรเลย
อือหือเจอมาตรการทางสังคมเขาให้
ทำให้พระกลุ่มนั้นลำบากมากค่ะ อดอยาก จนในที่สุดก็สำนึกได้ ยอมขอขมาซึ่งกันและกัน แต่ชาวบ้านก็ยังยืนกรานว่า ไม่ได้ ต้องไปกราบขอขมาพระศาสดาด้วยตัวเองก่อน พวกเขาถึงจะยอมกลับมาดูแลเหมือนเดิม
ครับผม ในช่วงเวลาใกล้ ๆ กันนั้น ที่ป่าระขิตวัน พระอานนท์ท่านก็พาภิกษุอีกกลุ่มหนึ่ง ประมาณ ห้าร้อย รูป เดินทางมาเฝ้าพระพุทธเจ้า
กลุ่มนี้คนละกลุ่มกับที่ทะเลาะกันนะคะ
คนละกลุ่มครับ และพอช้างปาริเลยกะเนี่ยยอกเห็นพระอานนท์ก็แสดงความเคารพนะ แล้วก็พยายามจะเข้าไปช่วยถือบาตรถือจีวรให้ เป็นภาพที่น่าเอ็นดูมาก
แล้วตรงนั้นพระพุทธเจ้าก็ได้แสดงธรรมโปรดภิกษุห้าร้อยรูปนั้นด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ พระองค์ทรงแสดงธรรมเรื่องความสำคัญของการมีกัลยาณมิตร คือเพื่อนที่ดี ถ้าหาเพื่อนดีไม่ได้เนี่ย การอยู่คนเดียวเสียยังดีกว่าไปคบคนพาล
แล้วผลเป็นยังไงคะ
น่าทึ่งมากครับ ภิกษุทั้ง ห้าร้อย รูปนั้นน่ะ บรรลุอรหัตผล เป็นพระอรหันต์กันทั้งหมดตรงนั้นเลย
โอ้โห ช่างต่างกับกลุ่มแรกจริงๆนะคะ
ห่างกันลิบลับเลยครับ พอใกล้เวลาที่พระพุทธเจ้าจะเสด็จกลับจากป่า ช้างปาริเลยกะนี่สิครับ เศร้าโศกเสียใจมาก เดินตามร้องไห้ไม่อยากให้พระองค์ไป
น่าสงสารจังเลยค่ะ
พระพุทธเจ้าต้องตรัสปลอบนะครับว่า อัตภาพของช้างในชาตินี้ยังไม่สามารถบรรลุธรรมได้ ขอให้หยุดอยู่แค่นี้แหละ ช้างปาริเลยกะเสียใจมากจนแบบคัมภีร์ว่าอกแตกตายตรงนั้นเลย แล้วก็ได้ไปเกิดเป็นปาริเลยกะเทพบุตรบนสวรรค์ครับ
โอ้ สุดท้ายก็ได้ไปสู่สุคตินะคะ ส่วนกลุ่มภิกษุเจ้าปัญหาชาวโกสัมพีล่ะคะ เป็นยังไงต่อ
กลุ่มนั้นพอเดินทางไปเฝ้าพระศาสดาที่วัดพระเชตวันก็เจอเลยครับ ทั้งสายตาตำหนิติเตียนจากชาวเมือง จากภิกษุรูปอื่นๆที่นั่น
คงจะละอายใจน่าดูเลยนะคะ
ละอายมากครับ จนต้องก้มลงกราบขอขมาแทบพระบาทพระพุทธเจ้า พระองค์ก็ทรงติเตียนอย่างหนักเลยนะครับ แล้วก็ทรงแสดงธรรมเปรียบเทียบกับเรื่องทีคาวุกุมาร
ทีฆาวุกุมารนี่เรื่องเกี่ยวกับอะไรคะ
เป็นเจ้าชายที่แม้พ่อแม่จะถูกศัตรูฆ่า แต่ก็ยังรักษาคำสอน ไม่จองเวรจนสุดท้ายก็ได้ดีนะครับ และพระองค์ก็ตรัสพระคาถาสำคัญปิดท้ายเรื่องนี้ว่า ปเรจนะวิชานันติ มยัมเมตถายมามหเส เยจะตัตถาวิชานันติ ตโตสัมมันติเมทคา
แปลว่าอะไรคะคาถานี้
แปลว่า คนพวกอื่นคือคนพาลย่อมไม่รู้สึกตัวว่า พวกเรากำลังย่อยยับเพราะความขัดแย้งนี้ ส่วนคนเหล่าใดคือบัณฑิตในที่นั้นรู้สึกตัวชัด ความขัดแย้งย่อมสงบระงับไปได้เพราะคนเหล่านั้นนะครับ
ชัดเจนมากเลยค่ะ
ครับ บทเรียนสำคัญจากเรื่องนี้ก็คือ ภัยของการทะเลาะวิวาท แม้จะเริ่มจากเรื่องเล็กๆ น้อยๆ แต่ถ้าปล่อยไปมันสร้างความเสียหายใหญ่หลวงได้จริงๆ แล้วก็คุณค่าของความสามัคคี การให้อภัย และที่สำคัญที่สุดคือปัญญา การรู้เท่าทันกิเลสตัวเอง รู้เท่าทันความขัดแย้ง
ฟังเราก็น่าเก็บไปคิดต่อเหมือนกันนะคะว่า ในชีวิตประจำวันของเราเนี่ย มีความขัดแย้งเล็กๆ น้อยๆ อะไรบ้างไหม ที่เราอาจจะมองข้ามไป หรือปล่อยให้มันกัดกร่อนความสัมพันธ์ หรือความสงบในใจเราอยู่เงียบๆ โดยที่เราอาจจะไม่รู้ตัวเลย
เหมือนที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้นั่นแหละครับ ปเรจนะวิชานันติ คนอื่นไม่รู้ตัว
แล้วตัวเราล่ะคะ รู้ตัวอยู่หรือเปล่า อันนี้น่าคิดจริง ๆ ค่ะ